បាទกราบสวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា วันนี้จะให้ดูนะครับว่าอีกสิ่งประดิษฐ์ตัวหนึ่งจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าวัฒกรรม หรือว่าจะเรียกว่าโอ้โหของใหม่สำหรับผมนะครับ ผมเรียกว่ามันสิ่งประดิษฐ์ตัวใหม่เลยนะครับ คือตัวนี้ นี่คือถังหมักจอมเขมือบเลยนะครับ ที่ผมได้ใช้สติปัญญาและองค์ความรู้เท่าหางอึ่งของผมเนี่ยหางอึ่งใหญ่ๆหน่อยนะเท่านิ้วก้อย พยายามคิดวิเคราะห์แยกแยะหาวิธีแก้ปัญหาให้กับตัวเอง ปัญหาที่ผมเจอในทุกปีนะครับ คืออย่างนี้ ผมนี่มีเศษขยะแบบนี้เนี่ยมากเลยนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละปีในช่วงไฮซีซั่นของคนที่เขามาเที่ยวกัน ตามร้านอาหารต่างๆ จะมีเศษขยะพวกนี้ เศษอาหารแกงแล้วก็พวกเนื้อปลาเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่เขากินเหลือนะครับ แล้วก็ผมก็จะเก็บมาแล้วก็มาหมักใส่ถังแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ถัง 200 ลิตรนะครับ เป็นถังประมาณ 60 กว่าลิตร 60 กว่าลิตร ที่ใช้ถังแบบนี้เพราะว่าหนึ่งมันดูแลง่ายยกง่าย เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ แล้วก็หมักง่ายด้วย ผมก็จะเอามาหมักนะครับ สูตรหมักก็จะมีใส่หัวเชื้อไปบ้าง ไม่ใส่บ้างนะครับ แล้วก็ใส่ขี้หมูใส่มูลสัตว์ใส่อะไรไปบ้าง ขี้ไก่พวกนี้ พอได้ที่ 2-3 เดือนได้ที่ก็จะมาปลูกผัก เอาไว้กินเองด้วยนะครับ หลักๆเลย ปรากฏว่ามันก็มีเยอะไง ผ่านไปปีหนึ่งโอ้โห แค่ปีเดียวเนี่ยหมักได้เป็น100ถังนะครับ แต่ไม่มีปัญญาทำไปขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัด แล้วก็ได้เป็น100ถังนี่ก็คือใช้ไม่หมด พอใช้ไม่หมดฤดูกาลต่อไปที่มันมีเศษอาหารพวกนี้เราก็ไม่มีที่หมักละ ฉะนั้นมันก็ต้องหาวิธีแก้ไข คิดไปคิดมาจะทำยังไงดีวะ แล้วก็ปัญหาคือหมักแบบนี้นะครับ เวลาไม่ใส่กากน้ำตาล หรือใส่มูลสัตว์อะไรต่างๆกลิ่นมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็เจอปัญหาว่าหมักแบบน้ำเนี่ยนะครับ ระยะเวลาผ่านไป 3-4 เดือนเฮ้ยวัตถุดิบบางตัวยังเป็นเนื้อยังเป็นหนังอยู่เลยนะครับ ย่อยสลายช้านะครับ ก็เลยประคิดหาวิธีแก้ว่าเราจะแก้ไขยังไง โดยเฉพาะมันเปลืองถัง มองไปมองมาเฮ้ยเราเห็นกระเบื้องว่ะ เรามีกระเบื้องมือสอง เราลองมาทำถังหมักดูสิ เพราะว่าเมื่อก่อนนะเคยเอาพวกนี้นะหมักในบ่อปูนวงปูนนะครับ ถามว่าได้ไหม จะเป็นวงปูนหรือว่าก่ออิฐขึ้นเนี่ยมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันหนึ่งมันเปลืองมันแพงสองก็คือระบบการย่อยไม่ค่อยดีนะครับ การระบายน้ำก็ต้องวางระบบดีๆ แต่ พอมาทำแบบนี้เนี่ยนะครับ เฮ้ย มันก็แค่เอามาเทเทใส่เทใส่ ปรากฏว่าไอ้ถังพวกนี้มันจัดการตัวมันเองนะครับ การระบายน้ำนะครับ มันระบายด้วยตัวมันเองมันเลย เดี๋ยวจะให้ดูภายในรายละเอียดนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ครับนี่คือลักษณะ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ เนี่ย ซึ่งบล็อกแบบนี้เนี่ยใครที่มี บ่อเลี้ยงปลาหรืออะไรอยู่แล้วก็มาหมักปุ๋ยได้ แต่มันต่างกันกับตัวนี้ครับ หนึ่ง ตัวนี้นะครับลงทุนไม่แพงเลย ผมมีกระเบื้องมือสอง ผมเก็บมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ 12 13 แผ่นเนี่ย แล้วก็มาตั้งเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ขุดดินลงไปนะครับเอากระเบื้องฝังแล้วก็ซ้อนกัน แบบนี้ตั้งขึ้นมันแข็งแรงนะครับมันแข็งแรงแต่ว่าทำอย่างลวกๆอยู่ฉะนั้นรอยต่อหรืออะไรต่างๆมันยังมีรูอยู่แต่ไม่ใช่ประเด็นผมกำลังทดลองมันอยู่ ว่ามันจะแก้ปัญหาให้ได้ไหมเวลามีเศษอาหารต่างๆนะครับเนี่ย เศษอาหารที่มีเนี่ยนี่นะครับ ผมก็ เอามาเทลงอย่างนี้เลยเนี่ย เทใส่แบบนี้เลยดูเศษอาหารดิ คุณดูเศษอาหารของผมนี่ครับ นี่มันจะมีพลาสติกปนมาบ้าง ก็ต้องคัดออกอันนี้ผมคัดมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วบางทีมันมี พวกหลอดดูดพวกเยอะแยะ ใช้มือนี่แหละเนี่ย เศษอาหารพวกนี้นี่ถ้าย่อยเป็นปุ๋ยเนี่ยมันจะสุดยอดมาก ตัวนี้แก้ปัญหาให้ผมได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยไม่เปลืองถัง นะครับแล้วก็ ถ้าใส่ บ่อปูนนะครับต้องทำระบบระบายดีแล้วส่วนมากบ่อปูนมันจะแฉะอยู่นั่นแหละ นะครับ ตัวนี้ดูนะผมมีเศษอาหารผมก็มาทับทับทับใส่ดูนี่ นี่คือตัวเก่าตัวนี้น่าจะได้ประมาณสัก3 เดือนแล้ว ที่เห็นอยู่นี่เห็นไหม แบคทีเรียเรามองไม่เห็นแต่ว่ากลุ่มเชื้อราขาวๆเราเห็นเลย นี่คือเปลือกกุ้งเปลือกปูนะครับนี่ เปลือกกุ้งเปลือกปูเมื่อโดนย่อยแล้วเนี่ยสุดยอดอย่างนี้เลย ผมก็เอาเปลือกกุ้งเปลือกปูมาทับใส่เลยมีเศษข้าวเศษอาหารนี้ผมก็มาเทใส่เลยไม่ได้กลับกองทั้งนั้นปล่อย นี่คือปล่อยทับทับทับกันพอเคลียร์ดูปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เอาไปปลูกต้นไม้เอาไปปลูกผักเนี่ยสุดยอดนะแล้วไปบดทำเป็นผงเนี่ยอย่างนี้เลย นี่ดูนะครับ ประโยชน์ของกล่องกระเบื้องมือสองนะครับ กระเบื้องมือสองตัวนี้ถ้าหาซื้อตามร้านค้าก็ราคาประมาณแผ่นละ10 บาท ส่วนของผมฟรีนะครับเพราะผมมีรื้อจาก บ้านเก่ามาอยู่แล้วนะครับเอามาซ้อนกันทำกล่องแบบนี้ หมดไปประมาณ12 12 คูณด้วย10ก็120 บาทนะครับ ถังนี้ ถัง1ใบนี่199 บาท ส่วนถังสีน้ำเงินที่เราใช้กันถัง200 ลิตร650 บาท550 บาท ถัง200 ลิตรนะ ถ้าเราเอาเงิน500เนี่ยครับมาตีกล่องแบบนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีการทำแบบนี้คือวิธีการที่คนอย่างผมที่ไม่ทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำแล้ว ไม่หมักแบบน้ำแล้ว ต้องการหมักให้เป็นแบบโคกโคกแห้งๆไม่ว่าจะหมักแบบไหนก็ช่างเศษอาหารพวกปลาพวกอะไรต่างๆผมจะหมักแบบโคกโคก โคกเนี่ยไม่ใช่ว่าโคกแห้งแกงนะครับโคกที่ยังเป็นครีมเป็นอะไรก็เรียกว่าโคกเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่น้ำท่วมจงโลงไม่เอาไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว นะครับเนี่ยดูรอยต่อที่เชื่อมต่อระหว่างกระเบื้องเนี่ยนะครับ เศษน้ำเศษอะไรต่างๆที่มีอยู่ในนี้มันจะโดนระบายออกด้านข้างอย่างนี้ ดูนะครับเนี่ยมันจะไหลออกซึมลงดินเองเพราะว่าพื้นนี่ ไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับแล้วก็ไม่ได้ลาดปูน ปักลงบนดินเลยให้น้ำ ที่มากับวัตถุดิบนี่ ซึมลงไปเลย ซึมลงไปบนดินมันก็ซึมไม่หมดหรอกส่วนมากมันจะไหลออกด้านข้างอย่างนี้ นะครับมันจะไหลออกตามซอกอย่างนี้ ทำให้ เศษอาหารวัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ย มันลดความชื้นเองในตัวเลยนะครับลดความชื้นเองในตัวเลย และเมื่อความชื้นมันลดนะครับ กลุ่มเชื้อราพวกนี้ถึงทำงานได้ถ้าเปียกแบบแฉะอย่างนี้นะครับ เนี่ยแฉะแบบนี้เนี่ย พวกนี้จะไม่ทำงานพวกอื่นจะทำงาน แต่ว่าถ้าเรา สามารถลดความชื้นได้นะครับให้น้ำมันไหลออกเองได้ มันซึมออกด้านข้างได้เนี่ย จุลินทรีย์มันจะทำงานของมันเองนะครับ เนี่ยผมเห็นเฮ้ย เนี่ย 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมมาเทใส่เนี่ยถ้าเอาลงถังนี่นะครับ ได้เป็น 20-30 ถังแล้วนะฮะซึ่งก็โอเคละถังจะหมดละไม่มีถังไปหมักอย่างอื่นแล้วแต่ถ้าทำบล็อกแบบนี้เนี่ยกระเบื้อง12 แผ่นนี่นะครับ เก็บได้ทั้งฤดูกาลฤดูกาลเดียวได้เป็นตันเลยนะครับนี่ ถ้าเราทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกไล่มาโอ้โหสุดยอดเลยแหละ พอมาเช็คดูสภาพความย่อยสลายโดยที่ไม่กลับกองเลยนะครับนี่คือไม่กลับกองเลย มีเท่าไหร่ทับไปมีเท่าไหร่ทับไปจุลินทรีย์มันจะค่อยๆย่อยย่อยย่อยกันขึ้นมาจนได้ เป็นสภาพนี้ นี่แห้งแบบนี้ เอาไปปั่นเป็นผงนี่นะ หรือไม่ต้องเป็นผงก็ได้เวลาเราใช้เนี่ยไปคลุกที่หลุมปลูก โอ้โห คุณคิดดูนะครับทั้งข้าว ทั้งเศษเนื้อเศษน้ำแกง พริกเกลือผงชูรส อยู่ในนี้ ก็กระดูก กระดองหมึกกระดองปู ไข่โตตินไข่โตซานโอ้โห มันสารพัด นี่คือกล่องปุ๋ยที่มีมูลค่า ไม่แพงแต่ของที่อยู่ในกล่องนี้ สุดยอดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ น้ำเนี่ยพอระบายออกมานี่ผมก็เลยลองทำดูนะครับเก็บมันไว้ตรงนี้ให้มันไหลออกมา นี่ น้ำตัวนี้ก็น้ำปุ๋ยเลยนะครับถ้าเก็บน้ำตัวนี้ได้ มันก็น้ำปุ๋ยชั้นยอดเลยผมจะเก็บน้ำตัวนี้เนี่ยนะครับ ไปคลุกกับมูลสัตว์อีกทีหนึ่งแล้วเก็บไปใช้สุดยอด น้ำที่ระบายออกมาถ้าเราทำระบบระบายดีๆนะครับ น้ำตัวนี้จะเป็นน้ำปุ๋ยไปด้วย มันจะสุดยอดทำที่ระบายดีๆซึ่ง ผมจะมี บล็อกตัวต่อไปที่จะทำให้มัน ครบวงจรแล้วก็สุดยอดกว่านี้รอดูนะครับ ผมจะทำให้มันพิสดารมากกว่านี้ สำหรับบล็อกพิเศษตัวนี้ นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผมภาคภูมิใจมาก นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะคิดได้นะครับ มันอัจฉริยะ <laughs> ว่าไปโน่น คือมันที่ทำเนี่ยคือแก้ปัญหาให้กับตัวเองนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อที่จะ ไปแก้ปัญหาให้ใครเลยเพราะว่าปัญหาที่เราเจอเราต้องแก้ให้ของเราเองให้ได้นะครับเพราะเราจะทำให้เราพึ่งตัวเองให้ได้เห็นไหมนี่ ลงทุน120 บาทสำหรับตัวกรอบนี่นะครับ แต่ดูนะครับ ดูไม่ใช่เปิดโล่งโจ้งอย่างนี้นะ ถ้าเปิดโล่งโจ้งอย่างนี้นี่ <laughs> ไม่ได้ กระบวนการหมักจะไม่ดีนะครับ การโดนแดดตรงๆแบบนี้ของวัตถุดิบจะไม่ดีเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ฝนตกหน้าฝนเนี่ยจบกันเลยทุกอย่างจะเละตุ้มเป๊ะไปหมดมาดูนะครับผมทำยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ครับผมเอาผ้าใบครอบกล่องตัวนี้ไปก่อน ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมเอาผ้าใบครอบ แล้วก็ใช้กระเบื้อง คลุมอีกทีหนึ่ง นี่ครับแล้วผมก็เอากระเบื้องครอบอีกทีหนึ่งเป็นหลังคาแบบนี้ นะครับรวมกระเบื้องด้านบนนะครับจากขอบ12แผ่นด้านบนอีก5แผ่นเป็น17แผ่นรวมกันถ้าซื้อแผ่นละ10บาทก็เป็น170บาท170บาทก็ยังคงถูกกว่าถังตัวนี้และก็ถูกกว่า ถัง200ลิตรนะครับถังสีน้ำเงิน แต่สามารถเก็บปุ๋ยเก็บเศษขยะที่ผมมีอยู่ได้หมดทั้งฤดูกาลเลยนะครับ มีสักแค่2กล่องนี่โอ้โหสบายเลยนะครับ ผมก็เลยโอ้โห นี่เองข้อดีของการแก้ปัญหาของตัวเองนะครับแล้วก็ข้อดีของการมีเงินไม่มาก หรือว่าจนไม่ใช่ มีเงินไม่มากนะครับกับจนมันก็คล้ายๆกัน เราจะแก้ปัญหาได้แบบง่ายที่สุดนะครับและลงทุนให้น้อยที่สุด นะครับ เนี่ย จะฝนตกมาหรือแดดเข้าเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเนี่ย ไม่ได้มุงนะ นี่ครอบไว้เฉยๆนะครับเพื่อให้ จุลินทรีย์กองปุ๋ยต่างๆที่มันกำลังย่อยอยู่เนี่ยไม่โดนรบกวน และดู ทำไมผมจึงคลุมผ้าใบ ก็เพราะว่าวิธีคิดของผมคือผมจะทำให้มัน เกิดความร้อนในถังหมัก แค่กระเบื้องอย่างนี้ก็ร้อนระดับหนึ่งแต่ถ้าเราเอาผ้าใบล้อมไว้อีกทีหนึ่งมันจะร้อนแบบอย่างนี้เลยนะครับความร้อนนี่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ และจะช่วยคัดจุลินทรีย์ที่ไม่ดีออกด้วย มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะยิ่งร้อนจัดเนี่ยจุลินทรีย์ที่รอดปลอดภัยส่วนมากจะเป็นจุลินทรีย์ที่ มีประโยชน์ทางการเกษตร นะครับ ความร้อนที่ระบบเนี่ยจะทำให้กองปุ๋ยของเราย่อยสลายไวขึ้นและช่วยไล่ความชื้นด้วย ดูนะครับ ดูนี่ครับ ดูนี่ ผมเอาผ้าใบนี้ พันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยในการเพิ่มอุณหภูมิในถังหมักตัวนี้ ให้มันสูงขึ้น อบอ้าวเลยนะครับ และจะทำให้การย่อยสลายไวขึ้น นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ จากประสบการณ์ 20-30 ปีของผมออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สุดยอดตัวนี้นะครับแก้ปัญหาในการทำปุ๋ยของผมได้เป็นอย่างดีส่วนใครเห็นแล้วก็ อยากจะทำตามนะครับก็ไปทำแต่ว่าต้องโทรมาขอก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็น สมบัติในของผมนะครับ ว่าไปอยากทำก็ทำไปนะครับ ใครอยากจะทำแบบนี้ลองทำดูนะครับเราตั้งไว้ ถ้าเศษอาหารใครไม่มากครับผมเนี่ยแค่กล่องเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ จะมี มูลสัตว์ใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับจะมีใบไม้ใบเมยใส่เข้าไปด้วยก็ได้ นะครับ ผมไม่ใช้ตะแกรงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นกระเบื้องตัวนี้หนึ่งมันแข็งแรงสองราคาถูก ทำเป็นกล่องแบบนี้ สบายง่ายเลยนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ขุดดินเวลาที่มีเศษอาหารมาใส่ผมก็จะเปิดกระเบื้องนี้นี่นะครับ เปิดออกอย่างนี้นะครับแล้วเปิดแง้มผ้าใบขึ้นนะครับ มีรูให้เทลงไปเทเทเทไม่ต้องกลับกอง ทิ้งเลยเดี๋ยวจุลินทรีย์มันจัดการของมันเองนะครับ นี่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ผมภาคภูมิใจนำเสนอมาก นี่ ลองไปทำดูนะครับกระเบื้องมือสองราคาถูกส่วนใครที่มีกระเบื้องอยู่แล้วนะครับ สบาย ส่วนใครที่ว่าก่ออิฐบล็อกดีกว่า ก็ ลองดูนะฮะอิฐบล็อกมันก็แพง ถ้าเราทำไม่เป็นก็ต้องจ้างช่างมาก่ออีก แพงแพงไปใหญ่เลยนะครับแล้วถ้าอยากจะย้าย ก็ยากอีกนี่ถ้าอยากจะย้าย ถอดกระเบื้องออกไปตั้งตรงไหนอีกก็ได้นะครับตั้งตรงไหนก็ได้ สุดยอด ผลที่ออกมานะผมเห็นดูลักษณะการย่อยของมันแล้วนะ โอ้โห สำคัญคือว่า วัตถุดิบที่เราหามาได้เนี่ย ถ้ามันชุ่มน้ำเป็นเศษอาหารมีน้ำแกงน้ำอะไรด้วยเนี่ยการย่อยสลายจะช้านะครับการย่อยสลายจะไม่ดีและกลิ่นจะแรง แต่ถ้าเราทำให้มัน แห้ง นะครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องออกแรงมากเนี่ย มันไหลออกตามขอบกระเบื้องเองเนี่ย พอมันแห้งลงแห้งลงพอมันหมาดปั๊บจุลินทรีย์เกือบทุกประเภทมันทำงานได้สุดยอดมาก และ เมื่อผมทำตัวนี้ไปผมเห็น ช่องทางอีกอย่างหนึ่งโอ้โห ครับ ช่องทางตัวนี้ นะครับน้ำมันไม่ได้ไหลทิ้ง นะครับน้ำมันไม่ได้ไหลทิ้ง และไม่ใช่แค่น้ำนี้เท่านั้นนะครับ EP ต่อไปเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าโอ้ ไอ้นี่เนี่ยมันสุดยอดจริงๆเดี๋ยวผมจะทำกล่องต่อไปข้างๆตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เลยแล้วคุณจะเห็นว่าโอ้โหโอ้โหอื้อหือ คุณจะรีบตะลีตะลานไปหา กระเบื้องอย่างนี้มาทำกล่องไว้นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นฟาร์มมหัศจรรย์ที่คุณจะได้เห็นว่า เริ่มต้นแล้วมันเริ่มต้นแล้ว ยังไม่บอกนะครับ ขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อน ส่วนวันนี้ เอาไปเท่านี้ก่อนใครจะทำตามหรือไม่ทำตาม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่ทำให้ดูนี่ แค่จะฝากความรู้เอาไว้บนโลกใบนี้เฉยๆ ก่อนที่เราจะมาลายหายจากกันไปนะครับโดยที่ เกล็ดพวกนี้ ก็จะตายพร้อมไปกับเราถ้าเราไม่ได้ถ่ายทอดออกมา ใครที่มีสูตรมีเทคนิคดีๆนะครับ ไม่ต้องกัก นะครับ ทยอยเอามาบอกหน่อยจะได้มาปรับปรุง ปลูกผักกินได้อร่อยๆบ้างบาทกราบสวัสดีเมวังโปนกรุบๆคะเนีย